สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพูดคุยเกี่ยวกับการลงทุนในตัวเอง ไม่ใช่ผู้หญิง วันนี้ผมจะมาพูดถึงว่าทำไมคุณควรลงทุนกับตัวเอง และอย่าลงทุนกับผู้หญิง เหตุผลที่ผมพูดเรื่องนี้นั่นก็เพราะว่า ผมเห็นผู้ชายหลายคน ทุ่มเทแรงใจไปกับผู้หญิง แบบว่าพวกเขามีแฟนใหม่ และทุ่มเวลาไปกับเธอทั้งหมด และเมื่อทุกอย่างมันแย่ลง หากคุณรู้ว่าคุณกำลังอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ง่ายเลย เพราะมันอาจจะยากในบางครั้ง มันไม่มีอะไรที่คุณจะทำได้เลย ไม่ว่าคุณจะเป็นใครมาจากไหน คุณจะเดทกับใคร คุณก็ยังจะมีปัญหาความสัมพันธ์เสมอ มันจะไม่ง่ายและดีเสมอไป และเหตุผลที่ผมบอกว่า อย่าลงทุนกับผู้หญิงมากเกินไป และบอกให้คุณลงทุนในตัวเองแทน มันเป็นเพราะว่า หากคุณผิดหวังขึ้นมา การที่คุณทุ่มทั้งกายใจ และอารมณ์ไปกับผู้หญิงคนเดียว อีกไม่นานมันจะพังไม่เป็นท่า คุณจะสติแตกทันทีเมื่อเหตุการณ์มันแย่ลง ก็คือความสัมพันธ์สำหรับคุณกับแฟน คุณจะคิดว่าฉันทุ่มให้หล่อนทั้งหมด แต่เธอก็ยังหนีฉันไป มันทำให้คุณเป็นบ้า เหมือนกับการที่คุณลงทุนในหุ้นตัวเดียวอย่างหมดตัว และวันหนึ่งมันก็ล่มขึ้นมา วันนั้นแหละ ที่คุณอยากจะถอนเงินที่คุณเคยฝากไป แต่มันทำไม่ได้ คุณต้องเป็นบ้าแน่นอน เงินที่คุณลงทุนในหุ้นมันก็คือทั้งชีวิตและความฝันของคุณนั่นแหละ มันเป็นเรื่องที่โง่และเสี่ยงมาก คุณไม่ต้องทำแบบนั้นหรอก ผู้ชายน่ะ ต้องลงทุนในตัวเอง คุณจะต้องมีแรงผลักดัน และความต้องการ เพราะว่าคุณจะรู้สึกดีเมื่อคุณพยายามทำอะไร คุณมีงานอดิเรก คุณพยายามก้าวหน้าทางการงาน หรือคุณกำลังศึกษาบางอย่างที่มันดีต่อใจ นั่นมันคือสิ่งเรียกร้องและคุณก็จดจ่อกับมัน หากคุณไม่ทำแบบนั้น มันจะกลายเป็นว่าคุณทุ่มกายใจให้กับผู้หญิงแทน เพราะเธอจะเป็นความสุขเดียวที่หาที่อื่นไม่ได้ และผู้หญิงก็อาจจะไม่ได้อยู่กับเราตลอดไป คุณจะเจอปัญหาแน่นอน แต่เดาสิว่า ถ้ามันล้มเหลวขึ้นมา คุณก็ไม่เหลืออะไรเลยนอกจากใจพังๆ ดังนั้น ขอให้ลงทุนทุกอย่างในตัวเองในระยะยาว มันถือเป็นเรื่องที่ฉลาดมาก คุณจะดูแลตัวเอง ดูแลอนาคตของคุณเอง สิ่งที่ตามมาคือผู้หญิงจะเริ่มหลงไหลคุณมากขึ้น เพราะว่าคุณลงทุนในตัวเองและจดจ่อกับตัวเอง พวกเขาได้ทำการวิจัยเรื่องนี้และผู้ชายที่ลงทุนในตัวเองและเห็นแก่ตัวนิดหน่อย ผู้หญิงนั้นชอบ เพราะคุณกำลังมีทรัพย์มากขึ้น และผู้หญิงก็ชอบ พวกหล่อนชอบผู้ชายที่มีเป้าหมายและเธอจะหลงไหลคุณมากขึ้น อีกทั้งคุณจะดูแลตัวเองได้อีกด้วย และรู้สึกดีกับตัวเองเช่นกัน หากทุกอย่างมันแย่ลงโดยเฉพาะความสัมพันธ์ หรือว่าคุณสองคนเลิกกันไม่ว่าจะเหตุผลอะไรก็ตาม คุณจะไม่ถูกทิ้งให้อยู่กับความสิ้นหวัง เพราะคุณไม่ได้ลงทุนอารมณ์ของตัวเอง ทั้งหมดไว้กับผู้หญิงคนเดียวมาก คุณจะรู้สึกดี เพราะคุณรู้ว่าเธอไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับคุณ ถ้าเขาเป็นคนที่ใช่ เขาคงไม่เลิกรักกับคุณหรอก เขาจะอยู่กับคุณตลอดชีวิต ถ้าเขาเป็นคนที่ใช่ และคุณจะยังมีทุกอย่างที่คุณลงทุนไว้อยู่ ไม่ว่าจะเป็นตัวเอง การศึกษา การเติบโต สุขภาพ สิ่งเหล่านี้จะอยู่กับคุณไปตลอด ไม่เหมือนกับผู้หญิง เขาอาจจะไม่อยู่กับคุณไปตลอดชีวิต ดังนั้น คุณควรลงทุนกับตัวเอง และผู้หญิงก็ชอบแบบนี้มากกว่า คุณจะถือไพ่ที่เหนือขึ้นทั้งทางการเงิน ทางใจ และทางกาย หากคุณชอบวิดีโอนี้ โปรดกดไลค์ แชร์ และสมัครสมาชิก หากคุณต้องการสนับสนุนช่องนี้ โปรดอ่านคำอธิบายด้านล่าง แล้วพบกันใหม่ ขอบคุณที่รับชมครับ